จากตอนที่แล้วได้พากันหลงทางไปหนึ่งยก ตอนนี้ก็ได้ออกจากทางที่หลงมาแล้ว ดีนะแค่หลงทางธรรมดา ไม่หลงหัวปักหัวปั๊มเลย ถ้าหลงหัวปักหัวปั๊มนะก็คงจะแย่คงออกไม่ได้หรอก จากรอบที่แล้วแวะไหว้พระขอพรไปหนึ่งรอบ คิดว่านะจะไม่พออาจจะทำให้หลงทางอีก ก็เลยมาแวะวัดนี้เลยครับ วัดมณีวงศ์ที่ตั้งอยู่จังหวัดนครนายก ใครผ่านมาก็แวะมากราบไหว้สักการะได้ หลังจากที่ได้ไปไหว้พระที่โบสถ์ใหญ่แล้ว เราก็มุ่งสู่อุทยานปฏิบัติธรรม ลองเข้าไปดูดิว่าจะสวยแค่ไหน พอเข้ามาก็โอ้โห พูดอะไรไม่ออกเลย สวยงามวิจิตรตาจริงๆ รูปปั้นแต่ละรูป อารมณ์เหมือนดำน้ำลงไปในวังนาคาสวยงามจริงๆ ยิ่งเดินเข้าไปลึกๆยิ่งสวยงาม เดินได้เพลินซะเหลือเกิน ทีแรกก็คิดว่ามีแต่ห้องโถงห้องใหญ่ พอเดินไปถามป้าเขาป้าครับมันสุดแค่นี้เลย ป้าบอกว่าข้างในยังมีอีกไอ้หนูไอ้เราก็คิดว่าข้างนอกนี่ใหญ่โตมโหฬารแล้วนะ ยังจะมีส่วนข้างในอีกเลย เดี๋ยวลองแวะเข้าไปดูดิว่าข้างในเป็นแบบไหน แต่ลักษณะคงยังไม่ได้เข้าข้างในง่ายๆหรอกเพราะว่าข้างนอกก็ยังเดินไม่ทั่วเลย ขอชมบรรยากาศข้างนอกให้ทั่วก่อน แล้วจะพาเข้าข้างในกัน เห็นเหมือนอยู่ในถ้ำแบบนี้อากาศเย็นสบายมากเลย ไม่อบอ้าวไม่ร้อนด้วย พอเดินดูข้างนอกจนทั่วแล้ว ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะเข้าไปดูข้างในกัน นี่เจอแค่ประตูนะอลังการงานสร้างขนาดนี้ พอเดินเข้ามาข้างในโอ้ความสวยไม่แพ้กันเลยกับข้างนอกสวยงามมากเลยครับ เราก็ได้เดินดูจนเพลินไปเลย พอเดินไปเดินมา เจอป้าคนนี้อีกแล้ว ป้าก็เลยกวักมือเรียกไอ้หนูไอ้หนูข้างในนั้นยังมีอีกประตู ก็เลยยิ้มหวานๆตอบรับป้าไปหนึ่งที แล้วก็พยักหน้า อยากรู้ไหมแต่ในใจอะพูดว่าอะไร ในใจก็พูดว่าขาเอ้ยขาอย่าเพิ่งสั่น หนทางนี้ยังอีกยาวไกล ต้องเดินไปข้างหน้า ก็เดินไปตามทางและเจอประตู อ๋อ ประตูเล็กๆแค่นี้ พื้นที่ข้างในคงไม่เยอะมากหรอก จากการสังเกตข้างนอกแล้วนะ ประตูใหญ่ๆมีอยู่แค่นี้ ประตูเล็กๆ แคบๆอย่างเงี้ย ข้างในคงมีนิดเดียวแค่นั้นแหละ พอเดินเข้ามาแค่นั้นแหละ ถามขาเลย ยังไหวไม่รู้ อย่าเพิ่งสั่นนะ ในใจคิดถึงป้าคนที่อยู่ข้างนอกเลย รู้ไหมทำไมคิดถึง อยากถามป้าจังเลยว่า ป้าป้าทางออกอยู่ไหนเอ่ย พอเดินเข้ามาก็เจองู หรือที่เขาเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าพญานาคเลื้อยลัดเลาะตามต้นเสาต่างๆมากมาย เสานี้คงไม่พอแล้วล่ะ ต้องไปพันเสาหน้าด้วย ถ้าเสาหน้าไม่พอคงต้องไปพันวันอาทิตย์อีก คนละเสาแล้ว พอเดินเข้ามาข้างในในส่วนห้องโถง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว จะหลงอีกแล้ว หาทางออกไม่เจอเลย ลักษณะที่หลงอ่ะ คงไม่ใช่ไปโทษ จี พี เอส แล้ว โทษตัวเราเองนี่แหละ ชอบหลง พอเดินเข้าไปข้างในส่วนลึกๆ ก็เจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ก็เลยกราบไหว้ไปหนึ่งที พอไหว้พระเสร็จก็เดินออกมา เห็นป้ายเลย ป้ายชี้บอกว่าทางออก แหม ไอเราก็มองแต่ด้านบนไม่ได้มองด้านล่างป้ายมันอยู่ข้างล่าง หลังจากนั้นเราก็เดินตามป้ายที่บอกว่าทางออกเลยพอเข้ามาข้างในสวนลึกๆ ก็เจอทรัพย์สมบัติมากมาย สงสัยห้องนี้เอาไว้จัดแสดงโชว์สมบัติที่อยู่ใต้ถ้ำนาคา พอเข้ามาข้างในก็เห็นป้ายเลย ป้ายเขาบอกว่าห้ามจับห้ามหยิบ ไม่ต้องไปหยิบมันนะครับ เพราะว่าเอาไว้ให้คนอื่นดูด้วย พอเดินผ่านทรัพย์สมบัติมาแล้ว เราก็ดีใจใหญ่เลย นึกว่าจะเจอทางออกซะแล้ว ไม่ใช่ครับ ได้มาเจอพญานาคสีทอง เอ๊ะแต่แถวแถวโซนพญานาคสีทองเห็นอะไรแวบๆ นี่ไงครับ พญานาคตัวใหญ่ที่สุดที่อยู่ใจกลาง ถ้าได้เจอขนาดนี้ก็ต้องเข้าไปชมซะหน่อย ตัวใหญ่จริง ๆ นะครับ หลังจากดูพญานาคตัวใหญ่แล้ว เราก็เลยก้มลงมา อ้าวป้ายทางออกอยู่นี่เอง เราก็เลยตัดสินใจเดินตามป้ายดีกว่า เพราะว่าขาบอกเริ่มสั่นแล้วรีบเลย พอเดินมาสักพักดีใจใหญ่เลย เจอทางออกแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปเซ็ตเข็มทิศตัวเองใหม่ก่อน จะหลงอยู่เรื่อยเลย